หากจะพูดถึงเครื่องบินรบที่โด่งดังที่สุดตระกูลหนึ่งของโลก บนโลกใบนี้คงแทบไม่มีใครที่ไม่รู้จักเครื่องบินขับไล่ตระกูล F ที่ไม่ใช่แค่แนวหน้าในสนามรบ แต่มันยังเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจ การยับยั้ง และเทคโนโลยีการทหารที่ล้ำหน้าที่สุดในแต่ละยุค วันนี้ในช่วงเรื่องราวของเครื่องจักรสงคราม เราจะไม่ได้พาคุณผู้ชม ไปดูเรื่องราวของเครื่องบินรบลำไหนเป็นพิเศษ แต่ในวันนี้เราจะพาคุณย้อนเวลาไปทำความรู้จักกับเครื่องบินตระกูล F ของสหรัฐทั้งหมด หนึ่งในสายพันธุ์เครื่องบินที่ทรงอิทธิพลที่สุดในประวัติศาสตร์การทหารโลก เริ่มตั้งแต่ยุคใบพัดสู่ยุคของไอพ่น จากเสียงคำรามเหนือน่านฟ้าไปจนถึงเงาสะท้อนของเครื่องบินล่องหน ก่อนที่เราจะไปถึงเครื่องบิน F-16 F-22 หรือ F-35 ผมจะขอชวนทุกคนกลับไปดูจุดเริ่มต้น สมัยที่ตัวอักษร F ในรหัสเครื่องบิน ยังไม่ได้หมายถึงเทคโนโลยีล่องหน หรือระบบ AI แต่มันหมายถึง fighter อย่างแท้จริง เข้าสู่ยุคแรกคือช่วงก่อนและระหว่างสงครามโลกครั้งที่ 2 ในยุคนั้นเครื่องบินขับไล่ยังใช้ระบบใบพัด และส่วนใหญ่บินขึ้นจากเรือบรรทุกเครื่องบินของกองทัพเรือสหรัฐ เริ่มต้นกันที่ F4F Wildcat เครื่องบินขับไล่ที่เป็นเสาหลักของกองทัพเรือในช่วงต้นของสงครามโลกครั้งที่ 2 ถูกออกแบบโดยบริษัทกลัมแมน บินครั้งแรกในปี 1937 และผลิตขึ้นราว 7,885 ลำ แม้จะด้อยกว่าซีโร่ของญี่ปุ่นในด้านของความเร็ว แต่ก็ทนทาน และช่วยให้สหรัฐสามารถประคองสถานการณ์ในช่วงต้นสงครามเอาไว้ได้ ต่อมาคือ F6F Hellcat รุ่นต่อยอดจาก Wildcat ที่ออกแบบมาเพื่อฆ่าซีโร่โดยเฉพาะ บริษัทกลัมแมนยังเป็นผู้พัฒนา บินครั้งแรกในปี 1942 และผลิตมากถึง 12,275 ลำ ซึ่งถือเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่มีอัตราสังหารศัตรูสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ ปิดท้ายยุคใบพัดด้วย F8F Bearcat เครื่องบินใบพัดรุ่นท้ายๆของโลก เปิดตัวในปี 1944 ทั้งเร็ว เบา และแรง บินได้เร็วกว่า Hellcat ผลิตออกมาประมาณ 1,265 ลำ และถูกปลดประจำการไปในช่วงต้นยุค 1950 หมายเหตุเล็กน้อย ก่อนปี 1962 สหรัฐอเมริกาใช้ระบบรหัสแยกกัน ระหว่างกองทัพอากาศและกองทัพเรือ F-6 ของ Navy จึงไม่ใช่ F-6 ของ Air Force เครื่องบินที่กล่าวมานี้จึงไม่ได้จัดอยู่ในตระกูล F ของกองทัพอากาศสหรัฐ กระทั่งมีการรวมรหัสอย่างเป็นทางการในปี 1962 จึงเริ่มมีเลข F1 F4 F-15 และอีกหลายรุ่น อย่างที่เรารู้จักกันในวันนี้ เราจะเริ่มต้นกันที่หนึ่งในรุ่นที่โดดเด่นที่สุดของตระกูล F นั่นคือ F-4 Phantom 2 แม้จะไม่ใช่เครื่องบินขับไล่ไอพ่นรุ่นแรกของสหรัฐ แต่มันถือว่าโดดเด่น และเป็นที่รู้จักกันในระดับโลก เครื่องบินลำนี้พัฒนาโดยบริษัท McDonnell Aircraft ในช่วงปลายทศวรรษที่ 1950 โดยมันทำการบินครั้งแรกในปี 1958 และเข้าสู่สายการผลิตในปีเดียวกันก่อนจะถูกนำเข้าประจำการจริงในปี 1961 กับกองทัพเรือสหรัฐ และในเวลาต่อมาก็ถูกนำไปใช้ทั้งในกองทัพอากาศและนาวิกโยธิน ได้ถูกผลิตออกมาทั้งสิ้นราว 5,195 ลำ ตลอดระยะเวลาการผลิตจนถึงปี 1981 ซึ่งถือเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ไอพ่นที่ประสบความสำเร็จที่สุดในประวัติศาสตร์ แต่ปัจจุบันนี้มันได้ถูกปลดประจำการจากกองทัพสหรัฐแล้วตั้งแต่ปี 1996 แต่ยังมีการใช้อยู่ในบางประเทศเช่นอิหร่านและตุรกี ต่อมาในรุ่นที่ 2 คือ F5 Freedom Fighter ผลงานจากบริษัท Northrop Corporation ซึ่งออกแบบให้เป็นเครื่องบินขับไล่ขนาดเล็ก ราคาถูก ใช้งานง่าย เหมาะกับประเทศพันธมิตรของสหรัฐ F5 รุ่น A Freedom Fighter ขึ้นบินครั้งแรกในปี 1959 และเริ่มผลิตในช่วงปี 1962 โดยรุ่น A และ B มียอดการผลิตรวมกันประมาณ 1,200 ลำ จากนั้นต่อมาได้มีการพัฒนารุ่น F5E และ F Tiger II ที่ขึ้นบินครั้งแรกในปี 1972 และผลิตจนถึงปี 1987 ได้เพิ่มอีกกว่า 1,300 ลำ รวมแล้วทั้งสิ้น F5 ถูกผลิตไปมากกว่า 2,600 ลำ อย่างไรก็ตาม แม้จะเป็นเครื่องที่มีอายุมาก แต่ปัจจุบันยังมีการใช้งานอยู่ในหลายประเทศ รวมถึงกองทัพอากาศไทย ขณะที่ในสหรัฐใช้สำหรับบทบาทฝึกจำลองข้าศึก รุ่นที่ 3 ที่เป็นที่รู้จักกันดีคือ F-14 Tomcat ผลิตโดยบริษัทกรัมแมนเพื่อใช้ในกองทัพเรือสหรัฐโดยเฉพาะทำการบินครั้งแรกในปี 1970 และเข้าประจำการในปี 1974 F-14 เป็นที่รู้จักจากดีไซน์ปีกแบบแปรผัน และบทบาทในภาพยนตร์ Top Gun มียอดการผลิตอยู่ที่ประมาณ 712 ลำ และถูกใช้งานโดยกองทัพเรือเรื่อยมาจนกระทั่งปลดประจำการในปี 2006 ปัจจุบันเหลือใช้งานจริงเพียงในกองทัพอากาศอิหร่านเท่านั้น รุ่นที่ 4 คือ F-15 Eagle เครื่องบินขับไล่ครองอากาศที่มีชื่อเสียงอย่างยิ่ง พัฒนาโดย McDonnell Douglas และขึ้นบินครั้งแรกในปี 1972 ผลิตในช่วงปี 1976 โดยมีทั้งรุ่น A B C D และรุ่น 2 ที่นั่งแบบ Strike Eagle มียอดการผลิตรวมตลอดหลายทศวรรษอยู่ที่มากกว่า 1,500 ลำ โดย F-15 ยังคงเป็นกำลังหลักของกองทัพอากาศสหรัฐ โดยเฉพาะรุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง F-15EX Eagle II ที่เริ่มเข้าประจำการในปี 2021 และยังอยู่ในสายการผลิตอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน ในรุ่นที่ 5 ที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดคือ F-16 Fighting Falcon ออกแบบโดยบริษัท General Dynamics และภายหลังถูกควบรวมโดย Lockheed Martin บินครั้งแรกในปี 1974 และเริ่มผลิตในปี 1976 โดย F-16 เป็นเครื่องบินอเนกประสงค์ที่มีความคล่องตัวสูง ราคาถูกกว่า F-15 และได้รับความนิยมจากทั่วโลก ปัจจุบันถูกผลิตไปแล้วมากกว่า 4,600 ลำ และเข้าประจำการในกว่า 25 ประเทศทั่วโลก ถึงแม้จะรับใช้สนามรบมามากกว่า 40 ปีแล้ว แต่ F-16 ยังมีการพัฒนารุ่นใหม่อย่างบล็อก 70 และ 72 จนถึงปัจจุบัน และคาดว่าน่าจะอยู่ในประจำการจนถึงหลังปี 2040 เข้าสู่รุ่นที่ 6 เราจะพบกับเครื่องบินที่ถือเป็นความล้ำหน้าแห่งยุค นั่นคือยุคแห่งการล่องหน ลำแรกในยุคคือ F-22 Raptor พัฒนาโดยบริษัท Lockheed Martin โดยมีบริษัท Boeing ร่วมเป็นพันธมิตร เป็นเครื่องบินขับไล่ล่องหนเจเนอเรชันที่ 5 ลำแรกของโลก ทำการบินครั้งแรกเมื่อปี 1997 และเข้าสู่สายการผลิตจริงในปี 2001 F-22 ถูกออกแบบมาเพื่อครองอากาศแบบสมบูรณ์ ใช้เทคโนโลยีล่องหน ความเร็วเหนือเสียง โดยไม่ต้องใช้สันดาปท้าย และระบบอาวุธสุดล้ำยุค จำนวนที่ผลิตทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ 195 ลำเท่านั้น รวมต้นแบบ เนื่องจากมีต้นทุนสูงมาก จากนั้นโครงการก็ถูกยกเลิกในปี 2009 เพื่อเปิดทางให้ F-35 แทน แม้ยังคงประจำการอยู่ในกองทัพอากาศสหรัฐ แต่มีการวางแผนปลดประจำการในช่วงหลังปี 2030 มาถึงรุ่นที่ 7 คือ F-35 Lightning 2 พัฒนาโดย Lockheed Martin เช่นกัน แต่คราวนี้เป็นโครงการที่มีพันธมิตรนานาชาติเข้าร่วมด้วย โดย F-35 เป็นเครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์แบบล่องหนเจเนอเรชันที่ 5 อีกรุ่น ซึ่งมี 3 เวอร์ชัน ได้แก่ F-35A สำหรับกองทัพอากาศ F-35B สำหรับขึ้นลงทางดิ่ง F-35C สำหรับใช้งานบนเรือบรรทุกเครื่องบินของกองทัพเรือ โดย F-35 ขึ้นบินครั้งแรกในปี 2006 และเริ่มการผลิตจริงในปี 2011 ถึงปัจจุบันนี้มีการผลิตออกมาแล้วมากกว่า 1,100 ลำ และยังคงผลิตต่อเนื่อง โดยมีแผนการใช้งานอย่างน้อยถึงปี 2070 ซึ่งถือเป็นเครื่องบินที่มีการใช้งานอย่างแพร่หลายที่สุด ในบรรดาเครื่องบินขับไล่ล่องหนทั่วโลก ต่อเนื่องมาในรุ่นที่ 8 รุ่นนี้อาจจะไม่ใช่เครื่องบินล่องหน แต่ตามไทม์ไลน์แล้วมันถูกพัฒนาต่อยอดเสร็จหลังจาก F-35 นั่นคือ F-15EX Eagle II แม้จะพัฒนาต่อจาก F-15 เดิม แต่ถือว่ามันเป็นสายการผลิตใหม่ในยุคทศวรรษที่ 2020 ที่ทันสมัย ผลิตโดย Boeing โดยนำ F-15 มาพัฒนาใหม่ เพื่อรองรับเทคโนโลยีล่าสุด ทั้งระบบเรดาร์ AESA คอมพิวเตอร์ใหม่ ระบบสื่อสารล้ำยุค และบรรทุกอาวุธได้มากขึ้น โดย F-15EX บินขึ้นครั้งแรกในปี 2021 และเริ่มการผลิตจริงในปี 2022 โดยมีแผนการจัดหาให้กับกองทัพอากาศสหรัฐอย่างน้อย 114 ลำ เป็นรุ่นที่ไม่ล่องหน แต่เน้นไปที่ศักยภาพด้านอาวุธ พิสัยการบิน และความคุ้มค่าในการใช้งาน มาถึงรุ่นสุดท้ายคือรุ่นที่ 9 ซึ่งยังคงอยู่ในขั้นตอนวิจัยและพัฒนา คือโครงการ Next Generation Air Dominance หรือ NGAD โดยโครงการนี้ยังไม่มีชื่อรหัส F อย่างเป็นทางการ แต่หลายฝ่ายคาดเดาว่ามีแนวโน้มที่จะใช้รหัส F-36 ในอนาคต NGAD เป็นเครื่องบินขับไล่เจเนเรชันที่ 6 ที่จะมาแทนที่ F-22 โดยใช้ AI อาวุธพลังงาน ระบบอากาศยานไร้นักบินร่วมบิน และเทคโนโลยีล่องหนขั้นสูง ซึ่งคาดว่าจะเริ่มเข้าประจำการในช่วงปลายทศวรรษที่ 2020 หรือต้น 2030 ถ้าคุณผู้ชมฟังผมเล่ามาจนถึงตอนนี้ คุณอาจจะสงสัยว่าทำไมรหัสก่อนหน้านั้นถึงไม่มี คำถามนี้มันมีหลายสาเหตุครับ เริ่มกันที่ F1 เครื่องบินรุ่นนี้คือการปรับปรุงมาจากเครื่องบินเจ็ตขับไล่ต้นแบบของกองทัพเรือที่ชื่อ FJ1 Fury ซึ่งเป็นหนึ่งในเจ็ตขับไล่ลำแรกๆของสหรัฐ โดย F1 Fury มันถือเป็นต้นแบบที่วางรากฐานให้กับเครื่องบินขับไล่เจ็ตในยุคถัดมา แม้จะไม่ได้ใช้งานจริงในปริมาณมาก แต่ก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นของสายพันธุ์ของเครื่องบินตระกูล F จากนั้นก็มีรหัส F2 Banshee ซึ่งตามข้อมูลเดิมนั้นเคยถูกเสนอชื่อให้กับเครื่องบินรุ่นหนึ่ง แต่ในความเป็นจริงมันไม่ได้ถูกใช้อย่างเป็นทางการ และถูกข้ามไปในประวัติศาสตร์ของเครื่องบินสหรัฐ ถัดมาในรหัส F3 คือเครื่องบินขับไล่เจ็ตที่ถูกพัฒนาโดย McDonnell Aircraft มันมีชื่อเล่นว่า Demon เพื่อใช้งานกับกองทัพเรือสหรัฐ ซึ่งเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่รุ่นแรกที่ใช้เทคโนโลยีเจ็ต แม้ว่าจะมีบทบาทในช่วงเวลาหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายมากนัก และต่อมาได้ถูกแทนที่ด้วยรุ่นที่ดีกว่า ต่อมาสำหรับรหัส F6 ไม่ใช่ชื่อเครื่องบินใหม่ แต่มันคือชื่อเรียกเฉพาะที่กองทัพเรือใช้เรียกเครื่องบินขับไล่ P-51 Mustang ที่ถูกดัดแปลงสำหรับเรือบรรทุกเครื่องบินในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 และในส่วนของรหัส F7 ไม่มีเครื่องบินขับไล่ของสหรัฐที่ใช้รหัสนี้อย่างเป็นทางการ แต่ชื่อ F7 นั้นถูกใช้โดยจีนสำหรับเครื่องบินขับไล่ J7 ซึ่งเป็นเครื่องบินที่ดัดแปลงมาจากมิก 21 ของรัสเซีย แล้วก็มาถึง F8 Crusader เครื่องบินขับไล่เรือบรรทุกเครื่องบินที่โด่งดัง ผลิตโดยบริษัทวอตเปิดตัวบินครั้งแรกในปี 1955 เป็นเครื่องบินที่มีความเร็วสูง และใช้อาวุธปืนกลเป็นหลักใน 7 ยุคแรก ซึ่งได้รับการประจำการในสงครามเวียดนาม และมีบทบาทสำคัญก่อนปลดประจำการในช่วงปี 1987 โดยมีจำนวนการผลิตทั้งหมดประมาณ 1,261 ลำ ถือเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่ประสบความสำเร็จ และมีชื่อเสียงมากที่สุดในช่วงยุคนั้น ต่อมาในยุคเดียวกัน บริษัทกลัมแมนก็ได้พัฒนาเครื่องบิน F9 ซึ่งเป็นรุ่นพัฒนาต่อจากเครื่องบินขับไล่ใบพัดเข้าสู่ยุคเครื่องบินเจ็ตอย่างเต็มตัว โดยเครื่องบิน F9 มีปีกแบบลู่ลมช่วยให้บินด้วยความเร็วสูงขึ้น และมีความคล่องตัวที่ดีขึ้น ผลิตขึ้นประมาณ 192 ลำ และเข้าประจำการในกองทัพเรือจนถึงปลายทศวรรษที่ 1960 จนจะถูกแทนที่ด้วยรุ่นใหม่ที่ทันสมัยกว่า ส่วนอีกหนึ่งเครื่องบินที่มีบทบาทสำคัญในช่วงยุคของสงครามเกาหลี คือ F-10 Sky Knight ผลิตโดยบริษัทดักลาสเป็นเครื่องบินขับไล่เจ็ตเวลากลางคืน ที่มีระบบเรดาร์ล้ำสมัยในเวลานั้นด้วยเครื่องยนต์2เครื่องและปีกตรงทำให้ F-10 มีความโดดเด่นในภารกิจตรวจจับและต่อสู้ในเวลากลางคืน ผลิตไปประมาณ 294 ลำ และใช้งานจนถึงต้นทศวรรษที่ 1960 ก็จะถูกแทนที่ด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆ หลังจากนั้นกลัมแมนก็ได้พัฒนา F-11 ชื่อเล่นไทเกอร์เครื่องบินขับไล่เจ็ตที่ขึ้นบินครั้งแรกในปี 1954 และประจำการในกองทัพเรือประมาณ 200 ลำ โดย F-11 มีสมรรถนะที่ดี และถือเป็นเครื่องบินขับไล่รุ่นสำคัญก่อนจะถูกแทนที่ด้วยเครื่องบินเจ็ตรุ่นใหม่ในยุคถัดมา ต่อมาก็มาถึงรหัส F-12 แม้ว่าในยุคนี้จะไม่มีเครื่องบินที่ใช้รหัส F-12 อย่างเป็นทางการ แต่ชื่อ A12 นั้นเป็นที่รู้จักกันดีในฐานะเครื่องบินล่องหนสายลับของ CIA ซึ่งพัฒนาโดยบริษัทล็อกฮีดและถือเป็นต้นแบบของเครื่องบินสอดแนม SR-71 Blackbird ที่โด่งดังในเวลาต่อมา จากนั้นก็รหัส F-13 แต่ความพิเศษของรหัสนี้คือมันถูกข้ามโดยตั้งใจ เนื่องจากเลข 13 เป็นเลขอัปมงคลในวัฒนธรรมตะวันตก จึงไม่มีเครื่องบินของสหรัฐที่ใช้รหัสนี้ ข้ามมาที่ช่วงเลขที่สูงขึ้นกันบ้างเช่นเครื่อง F-17 ไม่มีเครื่องบินสหรัฐที่ใช้รหัสนี้ แต่บางครั้งอาจใช้ในโครงการต้นแบบที่ไม่ได้ผลิตจริง อย่าง Northrop YF-17 ที่มีชื่อเล่นว่า Cobra ส่วน F-18 เป็นเครื่องบินขับไล่โจมตีอเนกประสงค์ที่โด่งดัง ผลิตโดย McDonnell Douglas และ Northrop บินครั้งแรกในปี 1978 และในรุ่นพัฒนาคือ Super Hornet ซึ่งปัจจุบันสหรัฐยังคงใช้งานอยู่ทั้งคู่ แต่รหัสที่น่าสนใจกว่าพวกนี้คือรหัสลึกลับอย่าง F-19 ที่ไม่มีเครื่องบินจริงที่ใช้รหัสนี้ แต่กลับกลายเป็นตำนานในข่าวลือและเกมจำลองเกี่ยวกับเครื่องบินล่องหนในช่วงสงครามเย็น ซึ่งแท้จริงแล้วก็คือ F-117 ที่ถูกปกปิดข้อมูลในเวลานั้น ต่อมาสำหรับ F-20 เป็นเครื่องบินขับไล่ที่ถูกพัฒนาต่อมาจาก F-5 โดย Northrop แต่ผลิตจำนวนไม่มาก และไม่ได้ถูกนำมาใช้โดยกองทัพสหรัฐ ในขณะที่รหัส F-21 เพิ่งถูกนำมาใช้ในปี 2019 สำหรับรุ่นขายส่งออกพื้นฐาน F-16 Block 70 ให้กับอินเดีย ส่วน F-23 เป็นเครื่องบินขับไล่ต้นแบบเจเนเรชันที่ 5 ของ Northrop ที่แข่งขันกับ F-22 และโครงการถูกยกเลิกไป และสำหรับรหัสตั้งแต่ F-24 ถึง F-34 ไม่มีเครื่องบินขับไล่ของสหรัฐที่ใช้รหัสเหล่านี้ บางหมายเลขอาจเคยถูกใช้ในโครงการที่ไม่ได้ผลิตจริง หรือไม่เคยถูกนำมาใช้เลย ก่อนที่ตระกูล F จะเข้าสู่ Century Series อย่าง F100 ขึ้นไป มีเครื่องบินหลายรุ่นที่ไม่ได้เริ่มต้นจาก F Series แต่ถูกโอนย้ายมาจากรหัสเก่าอย่าง P Series หรือชื่อเดิมอื่นๆ เพื่อให้สอดคล้องกับระบบรหัสใหม่ในปี 1948 เช่น F38 คือเครื่องบิน P38 Lightning ใบพัดคู่ 2 ลำตัวจากสงครามโลกครั้งที่ 2 F39 หรือ P39 Aira Cobra F-40 หรือ P-40 Warhawk F-47 หรือ P-47 Thunderbolt F-51 หรือ P-51 Mustang F-63 คือ P-63 King Cobra เครื่องบินใบพัดสมรรถนะสูงที่ใช้งานในช่วงปลายสงครามโลก เครื่องบินเหล่านี้ล้วนแต่เป็นสะพานสำคัญที่เชื่อมต่อยุคใบพัดเข้ากับยุคเจ็ตและถูกนำมารวมในระบบรหัส F เพื่อความเป็นระเบียบในกองทัพอากาศ ในขณะที่รุ่นอื่นๆ เช่น F-80 Shooting Star เป็นเครื่องบินเจ็ตลำแรกของกองทัพอากาศสหรัฐที่ผลิตขึ้นใหม่ในระบบ F-Series F-82 Twin Mustang คือเครื่องบิน2ลำตัวที่ใช้ในช่วงยุคหลังสงครามโลก F-84 Thunderjet และรุ่นพัฒนาต่างๆ เป็นเครื่องบินเจ็ตโจมตีสำคัญ F-38 Sabre และรุ่นย่อยของมัน คือเครื่องบินขับไล่เจ็ตที่โด่งดังมาจากสงครามเกาหลี ตัวรหัสต่างๆ ในช่วง F-59 F-63 และกลุ่ม 70 ส่วนจะเป็นโครงการทดลองหรือต้นแบบที่ไม่ได้เข้าสู่สายการผลิตจริง แต่มีบางหมายเลข เช่น F-89 Scorpion และ F-94 Starfire โดยส่วนใหญ่ รหัสตั้งแต่ F-90 จนถึง F-99 เป็นโครงการวิจัย หรือต้นแบบที่ถูกยกเลิก หรือไม่ถูกผลิตจำนวนมาก และนอกจากพวกนี้แล้วก็ยังมีเครื่องบินขับไล่แห่งยุคบุกเบิก ที่เป็นเสาหลักของกองทัพอากาศสหรัฐในยุคสงครามเย็นตำนานจาก Century Series ที่เริ่มตั้งแต่เลข 100 ไปจนถึง 106 F-100 Super Sabre ลำแรกของตระกูล เครื่องบินขับไล่ที่สามารถบินด้วยความเร็วเหนือเสียงในแนวราบได้เป็นครั้งแรกใช้ในช่วงต้นของสงครามเวียดนามก็จะถูกแทนที่ด้วยรุ่นใหม่กว่า F-101 Voodoo เครื่องบินขับไล่สกัดกั้นความเร็วสูงแต่ยังถูกนำไปใช้ในภารกิจสอดแนมทางอากาศ เป็นหนึ่งในลำที่บินลาดตระเวนลึกเข้าไปในโซเวียตในยุคสงครามเย็น F-102 Delta Dagger เป็นเครื่องบินสกัดกั้นรุ่นแรกที่ใช้ปีกสามเหลี่ยมแบบ Delta Wing ออกแบบมาเพื่อสกัดกั้นเครื่องบินทิ้งระเบิดของโซเวียตโดยเฉพาะ เป็นหนึ่งในลำแรกๆที่เริ่มใช้ระบบควบคุมอาวุธอัตโนมัติ F-104 Starfighter ฉายากระสุนติดปีกเพราะด้วยลำตัวเรียวยาว บินได้เร็วถึง 2 มัคแต่ก็บินยากมากและมีอัตราอุบัติเหตุสูง ถึงอย่างนั้นก็ถูกใช้งานโดยหลายประเทศทั่วโลก รวมถึงเยอรมนี อิตาลี และไต้หวัน F-105 Thunderchief เป็นเครื่องบินที่หนัก ใหญ่ แต่เร็วมากใช้เป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธวิธีหลัก โดยเฉพาะภารกิจเสี่ยงตายที่เรียกว่า Wild Weasel บินเข้าหาเรดาร์ศัตรูเพื่อล่อให้ยิง แล้วโต้กลับ และรุ่นสุดท้าย F-106 Delta Dart สุดยอดเครื่องบินสกัดกั้นในยุคนั้น พัฒนาเต็มรูปแบบจาก F-102 มีความเร็วระดับมัค 2 และเรดาร์ที่ทันสมัย ถือเป็นหนึ่งในเครื่องบินสกัดกั้นที่ดีที่สุดของสหรัฐจนกระทั่งยุค 1980 และหลังจากสุดยอดเครื่องบินสกัดกั้นอย่าง F-106 Delta Dart ยุคต่อมาก็คือช่วงเวลาของการทดลอง พัฒนา และผลักดันขีดจำกัดของเทคโนโลยีไปอีกขั้น ด้วย F-117 Ultra Sabre ความพยายามของ North American ที่จะต่อยอด F-100 ด้วยดีไซน์สุดล้ำที่มีท่ออากาศอยู่ด้านบนของลำตัว แทนที่จะเป็นด้านข้าง เพื่อเว้นที่ให้ระบบอาวุธใต้ลำตัว แต่แม้จะมีศักยภาพสูง สุดท้ายมันก็พ่ายให้กับ F-105 และจบลงแค่เป็นต้นแบบเพียง 3 ลำเท่านั้น ต่อมา F-108 Rapier โครงการสกัดกั้นความเร็วเหนือเสียง Mach 3 ออกแบบไว้ทำภารกิจระยะไกล เรดาร์ขนาดใหญ่ และมีขีปนาวุธติดตั้งภายใน มันคือบรรพบุรุษทางแนวคิดของ SR-71 Blackbird แต่น่าเสียดายที่ F-108 ไม่เคยได้บินจริง เพราะโครงการถูกยกเลิกในปี 1959 จนมาถึง F-110 Spectre อันนี้มีตัวตนอยู่จริง แต่เป็นเรื่องของชื่อชั่วคราว เพราะมันใช้เรียก F-4 Phantom 2 ในช่วงแรก ก่อนจะใช้ชื่อเดิมของกองทัพเรือ จึงนับเป็นรหัสซ้ำและหายไปอย่างรวดเร็ว ตามมาด้วยรุ่นสุดท้าย F111 Aardvark หนึ่งในเครื่องบินรบที่ล้ำยุคที่สุดในยุค 1960 มันใช้ปีกแปรผัน มีระบบเรดาร์ อาวุธขั้นสูง และสามารถบินได้ทั้งต่ำมากและเร็วมาก มันเป็นต้นแบบของแนวคิดของเครื่องบินรบหลายบทบาท หรือที่เรียกว่า Multi-Role Fighter ที่ภายหลังจะนำไปสู่การพัฒนา F-14 และ F-15 แม้จะมีปัญหาในช่วงต้น แต่ F-111 ก็กลายเป็นตัวจริงในภารกิจโจมตีลึกในช่วงสงครามอ่าว และนี่ก็คือเครื่องบินตระกูล F ทุกรุ่น เท่าที่ผมทราบ หากตกหล่นรุ่นไหนไป ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณที่มาร่วมเดินทางในเรื่องราวนี้กับเรา หากว่าคุณผู้ชมชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวในเรื่องต่อไป หากว่ามีข้อมูลใดผิดพลาดทางผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าหากว่ามีเรื่องราวไหนที่คุณผู้ชมอยากฟัง ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ช่องวอร์โซนก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ